จะดูโทรศัพท์
หมูย่างค่ะ วันนี้เรามาย่างหมูกันนะคะ หมูย่างทำน้ำตกค่ะวันนี้ เมนูน้ำตกค่ะ ย่างหมูก่อนนะคะ เสียงนกร้องนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ